อยากบอกว่ารักเธอใจมันหมดเรี่ยวแรง <coughs> ตีนติดคอเลยจ้ะ ไม่ใช่ตีนติดคอ ความรักมันติดคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋ารอท่อน Rap รอท่อน Rap มาแล้วมาแล้วอุ้ยใจใจเต้นเลยเนี่ย ปกติไม่ไม่ลอง Rap อย่างนี้นะ ปกติจะไป Rap ตอนตีสามตีสี่ หน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชาแม้แต่บอลอดก็วัดไม่ได้ตั้งแต่มีเธอนั่นเดินเข้ามาอยู่ๆหัวใจหยุดเต้นเป็นทีหน้าแกงก็เกินเยียวยาก็เธอนั้นน่ารักที่สุดน่ารักเป็นหนึ่งในพาสุธาให้เธอขวาซ้ายขวาแค่เธอเดินมาแทบลมหายใจ ลืมไขก่อทีละนิดความเย็นออกฤทธิ์ภายในหัวใจชามันไปทุกส่วนทุกอวัยวะในร่างกาย เกือบไม่รอดอ่ะ ขอ acting ด้วยดิโอ้ยป๋าคือแบบตั้งใจตั้งใจร้องนี่คือแบบสุดแล้วนะ แบบกำไมป๋า Rap อะ Rap เขาไม่ถือไมค์อย่างนี้ Rap เขามันต้องแบบ อะไรอย่างนี้อย่างนี้อือ ทำมือถือไมค์ด้วย ถือไมค์อย่างนี้ได้ไหม ใครบอกถือไมค์แบบนี้ผิด ถือไมค์ต้องถือแบบนี้ ไม่รู้จักคนที่คนไม่รู้จัก ชื่อเธอว่าอะไรนามสกุลบ้านอยู่ไหนฉันก็รู้ดีเจอกันเป็นประจำสนิทสนมกลมกลืนแต่ฉันก็ทนฝืน ผมรู้จักคุณแต่คุณไม่รู้จักผมผมก็ทักเราไม่ทักเราเวลาอีกสักพักคงจะฟักอัพสิครับแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้จักกันล่ะครับ หาเนื้อเพลงไม่เจอ เฮ้ยนี่มันเบวงแคสโอ้สุดยอดเบนี่เป็นแฟนตัวยงของพี่แบงค์เลยนะจะบอกให้ ผู้ชายชอบดูชอบมองผู้หญิง รู้รักเธอแค่ไหน อยากระบายให้เธอได้รู้ ให้วันจูที่ไม่ได้เป็นคนที่เกเรถ้าเธอ เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกให้ แค่อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคถ้าไม่เข้าใจคงเป็นเซพวงมึงนอนและโลเลถ้าเดินคุณตอกของเขาอารมณ์ดี เอ อาร์ เค แค่อยากให้จำมองสาวๆสวยๆทุกคราวทุกคราวที่ เป็นเวรเป็นกรรมผู้ชายทุกคนคน Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเค ถ้าเกิดเดเซพอวงมึงงงและโลแลถ้าเดินคนต่อของเขาอารมณ์ดี A R K แค่อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำเป็นเวรเป็นกรรมผู้ชายทุกคนนั้นเป็นต้องเผลอกัน ถ้าไม่ตะขิดตะขวงในใจก็คงไม่บอกซื่อสัตย์ไม่ได้หลอกเพียงแต่ผมไม่เคยจะบอก เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกให้ พอรอบเดียวพอ โอ้ย ตายแล้ว
Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ได้จะชู้ถ้าเธอเข้าใจก็โอเคทำไมเข้าใจคงเดินเซพะวงมันงงและโลเลถ้าโดนเธอตอบเขาเข้าอารมณ์มา D A R K แค่อยากให้จำที่มองสาวๆสวยๆทุกครั้งทุกคราวที่ผมทำ